ผูกบัญชีธนาคารกับแอปซื้อขาย ซื้อง่ายจ่ายง่ายไม่ต้องวุ่นวาย ซื้อทีโอนที แต่หากพลาดพลั้งถูกคนร้ายโจมตี อาจเงินหายเกลี้ยงบัญชี นี่คือภัยไซเบอร์ หลายต่อหลายครั้งที่เราได้ยินประโยคที่ว่าเงินหายเกลี้ยงบัญชี จริงๆแล้วแต่ละกรณีคนร้ายมีกลวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับ บางครั้งก็โทรมาขู่ โทรมาหลอกขอยืมเงิน หรือเคลียร์คดี กับอุบายเรื่องด่วนชวนลงทุนชวนทำงาน หรือหลอกให้รัก เพื่อให้เราหลงเชื่อ ติดกับดักโอนเงินให้เขาด้วยมือเราเอง หรือด้วยมือของคนใกล้ชิดที่เราไว้ใจให้เขาโอนแทนเราได้ ส่วนอีกแบบหนึ่งคนร้ายจะไม่เสียเวลาหลอกล่อ แต่จะหาทางมาสวมรอยเป็นตัวเรา สวมสิทธิ์เข้าไปกดสั่งถอนเงินจากบัญชีของเราเองเลย การสวมรอยเป็นตัวเราก็ทำได้จากหลายช่องทาง เช่น บางครั้งก็หลอกให้เรากรอกรหัสผ่าน หรือโทรมาขอให้เราบอกเลขรหัสลับ 6 ตัวที่ธนาคารเพิ่งส่งมา หรือบางครั้งก็อาจจะเจาะเข้ามาในแอปบริการซื้อขายต่างๆ ที่เราได้ผูกบัญชีธนาคารเอาไว้แล้ว และนั่นคือเรื่องที่เราจะเจาะลึกกันในตอนนี้ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ปริญญาหอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ ตกลงแล้วการผูกบัญชีกับแอปจะทำให้เงินหายเกลี้ยงบัญชีไหมครับ
ไม่จริงเสมอไปฮะผูกบัญชีแล้วดูดเงินออกไปเลยอะไรเงี้ยโอเวอร์ไปนิดนึงมันอยู่ที่วิธีการผูกอยากให้เข้าใจกลไกทำงานยังไงแล้วเราก็ตัดสินใจเองระหว่างความสะดวกกับความเสี่ยง
ผูกบัญชีธนาคารกับแอปคืออะไร คำตอบมีอยู่บนข้อความจากธนาคาร นั่นคือตกลงยินยอมให้แอปสั่งหักเงินจากบัญชีของเราไปได้โดยอัตโนมัติ
มันคือการผูกและอนุญาตไปเรียบร้อยแล้วเท่ากับเราอนุญาตให้ผู้ให้บริการดูดเงินจากบัญชีออมทรัพย์เราไปชำระค่าสินค้าและบริการได้เลยอันนี้ผมว่ามันเสี่ยงไปผมไม่แนะนำเงินมันไปทันทีเลย
เริ่มต้นที่เรากดตกลงยินยอมเอง ทำให้เราสะดวกขึ้นในการซื้อของหรือจ่ายค่าบริการ ไม่ต้องคอยมากดโอนทุกครั้ง
การผูกบัญชีเป็นวิธีการหนึ่งของการชำระเงิน การชำระเงินมีหลายวิธีชำระเงินสดตัดจากบัตรเครดิตบัตรเดบิตตัดเงินจาก wallet ผูกบัญชีธนาคารตรงกับผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซกับผูกบัญชีกับ wallet ไม่เหมือนกันนะนั้นทางรอดของเราคือชำระเงินอย่างไงไม่ให้เสี่ยง
อาจารย์ปริญญาแนะหลักคิดที่ว่าพร้อมจะโดนคนร้ายเจาะเข้ามาขโมยเงินเราได้ตลอดเวลา
สี่ตีนรู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้งเนี่ยผมว่ายังไงเราก็มีช่องโหว่อยู่ดียังไงเราก็โดนแน่เราก็ต้องอั้นวงเงินในบัญชีเราไว้จำกัดวงเงินความเสียหายเราไว้เผลอกดตัดผิดบัญชีถูกแฮ็กแล้วแต่มันก็แฮ็กไปได้แค่เงินที่เราใส่ในบัญชีนั้นไม่เกิน 2,000 บาทมันก็โดนแค่ 2,000 บาทต่อให้ผูกต่อให้ลิงก์ยังไงมันก็มีอยู่แค่นั้นส่วนไอ้บัญชีที่เรารับเงินเดือนมีเงินอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนจริงเนี่ยเราไม่เคยเอามายุ่งกับเรื่องพวกนี้เลย
โดยการแยกเป็นบัญชีร้อนและบัญชีเย็น
เรียกบัญชีร้อนผมจะทิ้งเงินในบัญชีนั้นแค่500 1,000 2,000ไม่เกินส่วนบัญชีที่ผมรับเงินเดือนบัญชีผมมีเงินหลักหมื่นเป็นต้นไปเนี่ยผมจะเรียกว่าบัญชีเย็นตัวบัญชีร้อนเนี่ยจะผูกทั่วทุกสารทิศเลยบัตรเดบิตค่าน้ำค่าไฟอะไรผมอยู่กับบัญชีร้อนตลอดแล้วเวลามันมา auto มาตัดมาเติดอะไรก็แล้วแต่มันก็ถูก limit ความเสียหายไว้เท่ากับวงเงินที่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ที่เป็นบัญชีร้อนของผม
หลักการนี้ยังรวมถึงการใช้ wallet ต่างๆ
wallet มันกำลังฮิตมากมันมีโปรโมชั่นมันมีสิทธิพิเศษอะไรมากมายถ้าอยากได้โปรโมชั่นอยากได้สิทธิพิเศษจาก wallet จริงๆไม่เป็นไรใช้ได้ แต่ wallet นั้นเนี่ยเป็น wallet ร้อนเติมเงินเข้าไปเท่านั้นแต่การเติมเนี่ยผมอยากให้เป็น manual ไม่ใช่เติมอัตโนมัติพยายามจะไม่ทำอะไรที่เป็นอัตโนมัติส่วนวิธีสุดท้ายการเอาบัญชีผูกกับ wallet แล้วมาตัดตรงกับบัญชีเราเลยเนี่ยโอ้นี่อันตรายมากเพราะว่ามันไม่มี limit เลยเนี่ยไม่ควรทำอ่ะแต่ถ้าใครอยากทำก็ต้องมา manage เงินในบัญชีออมทรัพย์นั้นอย่าให้เงินมันมีเยอะเกินไปเผลอมาที 50,000 แสนหนึ่งแล้วจะกลุ้มใจผู้ที่จ่ายค่าเทอมลูกไม่ผูกได้จะดีที่สุด
ส่วนบัญชีเย็น เช่น บัญชีเงินเดือน
บัญชีนี้ผมจะไม่ผูกกับบัตรอะไรเลยไม่มีบัตรเครดิตเดบิตอะไรไม่มี auto ส่งมาตัดเป็นบัญชีที่แบบระบบออนไลน์ทั้งหลายแหล่มองไม่เห็นเลยแล้วบัญชีนี้หลังจากเงินเข้ามาแล้วเป็นเงินเดือนเนี่ยจะโอนออกไปเข้าบัญชีร้อน
เมื่อถึงตรงนี้คนที่ยังไม่อยากจะจัดการความเสี่ยงที่ซับซ้อน ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำว่ายอมไม่สะดวกโอนจ่ายเป็นครั้งๆไปจะปลอดภัยกว่าครับ
คือผมเป็นมนุษย์ความเสี่ยงต่ำมากคือผมทั้งไม่ผูกทั้งไม่ตัดเลยสั่งของมาจากผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซไม่เกิน 2,000 บาทเนี่ยชำระเงินปลายทางถ้าเกิดมันจะเยอะ 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยผมจะไป step ต่อไปตัดบัตรเครดิตเป็นครั้งๆไปผมจะไม่ใส่บัตรเครดิตแบบให้มันจำซื้อทีผมใส่ทีซื้อทีผมใส่ทีเพราะว่านานๆทีอะเนาะซื้อทีหนึ่ง OTP มาทีหนึ่งตัดบัตรเครดิตทีหนึ่งผมยอมเหนื่อย
เพราะหากพลาดโดนสวมรอยยึดบัญชี หรือขโมยเงินไปแล้ว แม้มีโอกาสได้คืนก็อาจจะต้องรอนาน
เตรียมพร้อมให้มันมาเลยคืนนี้พรุ่งนี้บัญชีโดนแฮ็กไปก็เสียหายแค่เงินที่มีอยู่ในบัญชีเรียกว่าบัญชีพร้อมแฮ็ก500 1,000 2,000แต่ถ้าโดนไปสัก 20,000 50,000 นี้เริ่มหน้ามืดแล้วโอกาสจะได้เงินคืนเนี่ยมันมีแต่มันต้องใช้เวลาตรวจสอบ3 เดือน 6 เดือนถึงเวลานั้นเราจะเอาเงินสดที่ไหนใช้ล่ะ
รับฟังรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ซีรีส์ The Cyber Mindset นะครับภัยไซเบอร์อันตรายหากรู้เท่าทันป้องกันได้ ส่งต่อคลิปและคำเตือนนี้ถึงคนที่คุณห่วงใย และร่วมสร้างภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าเพิ่งรีบแชร์ หมั่นตรวจสอบก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม